มาพร้อมแล้วครับ
ม้าออกแล้วครับ
มาทดสอบในเที่ยวแรกโดดซองสตาร์ทไปแล้วนะครับขณะนี้โกลเด้นแคทเป็นตัวนำนะครับ โกลเด้นแคทเป็นตัวนำตามด้วยโพไซดอนวงเทวีคมเดชโนโฮม ที่ป้ายสี่นะครับขณะนี้โกลเด้นแคทเป็นตัวนำนะครับโกลเด้นแคทเป็นตัวนำตามด้วยโพไซดอนด้านนอกแรงมาอีกหนึ่งมานะครับขณะนี้ ที่โค้งป้ายสามนะครับขณะนี้นะครับโกลเด้นแคทเป็นตัวนำตามด้วยโพไซดอนนะครับขยับขึ้นมาตัวที่สามคมเดชวงเทวี และโนโฮมหนุ่มสีทอง ที่โค้งป้ายสิบนะครับโค้งป้ายสิบนะครับโกลเด้นแคทเป็นตัวนำต้องขยับกันหน่อยนะครับโกลเด้นแคทเป็นตัวนำด้านนอกนะครับตรงกลางด้านในโกลเด้นแคทเป็นตัวนำนะครับคมเดชตัวที่สองด้านนอกหนุ่มสีทอง ต้องเร่งขยับนะครับกรรมการจับเวลานะครับระมัดระวังด้วยขณะที่โกลเด้นแคทเป็นตัวนำนะครับโกลเด้นแคทเป็นตัวนำนะครับโกลเด้นแคทเป็นตัวนำอยู่ด้านในมาแล้วครับโกลเด้นแคทเป็นตัวนำคมเดชเริ่มแรงขึ้นมาด้านในโนโฮมโกลเด้นแคทโนโฮม
ม้าออกแล้วครับ
มาทดสอบในเที่ยวที่สองโดดซองสตาร์ทไปแล้วนะครับซัมเมอร์สตอมซัมเมอร์สตอมพุ่งนำไปก่อนนะครับตามด้วยหงสานะครับ ซัมเมอร์สตอมเป็นตัวนำไปก่อนนะครับเค้นอยู่ด้านในตัวที่สี่ที่โค้งป้ายสี่ซัมเมอร์สตอมเป็นตัวนำหงสาตัวที่สองนะครับเค้นแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สามซับปฐมพงษ์ตัวที่สี่คุณศักดิ์สิทธิ์ที่ห้า ที่โค้งป้ายสามนะครับขณะนี้ซัมเมอร์สตอมยังคงเป็นตัวนำนะครับซัมเมอร์สตอมเป็นตัวนำหนึ่งฤทัยเริ่มแรงขึ้นมาขณะนี้ซัมเมอร์สตอมยังคงเป็นตัวนำที่โค้งป้าย สิบนะครับขณะนี้นะครับ หนึ่งฤทัยเริ่มแรงขึ้นมานะครับเป็นตัวนำหนึ่งฤทัยเป็นตัวนำคู่กับซัมเมอร์สตอมต้องขยับขี่นะครับระมัดระวังด้วยกรรมการจับเวลาตั้งใจขี่ด้วยนะครับด้านนอกหนึ่งฤทัยเป็นตัวนำตามด้วยซัมเมอร์สตอมหนึ่งฤทัยเป็นตัวนำตามด้วยซัมเมอร์สตอมนะครับและกำลังแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สามคือมาเซเลบนะครับหนึ่งฤทัยเป็นตัวนำซัมเมอร์สตอมที่สองนะครับเซเลบที่สามและคู่ขี้กันระหว่างจิรักกัญญากับสตรอเบอรี่
ม้าออกแล้วครับ
มาทดสอบในเที่ยวที่สามโดดซองสตาร์ทไปแล้วนะครับเช็คบินเป็นตัวนำไปก่อนนะครับตามด้วยมาแต่วัน สาวเมโจนะครับขณะนี้เช็คบินเป็นตัวนำคู่กับมาแต่วันซีต้าขณะนี้นะครับคู่ขี้กันที่โค้งป้ายสี่เลยไปแล้วด้วยนะครับขณะนี้เช็คบินนะครับ เช็คบินนะครับเป็นตัวนำมาแต่วันถอยลงไปตามด้วยซีต้านราธรขณะนี้เช็คบินยังเป็นคงตัวนำอยู่นะครับตามด้วย มาแต่วันซีต้า เช็คบินนะครับเป็นตัวนำนะครับที่โค้งป้ายสิบนะครับได้ยินไกลๆขยับนะครับกรรมการจับเวลาตั้งใจขยับขี่หน่อยนะครับขณะนี้เช็คบินเป็นตัวนำตามด้วยซีต้านะครับด้านในมาแต่วัน เช็คบินยังเป็นตัวนำแบบสบายๆอยู่นะครับตามด้วยมาแต่วันคุณต่ำนะครับ เช็คบินเป็นตัวนำตามด้วยมาแต่วัน ซีต้าทางนอกนะครับขยับกันหน่อยนะครับเช็คบินยังคงเป็นตัวนำนะครับสบายๆไปตามด้วยมาแต่วันซีต้า เก่งกงกงคุณตามประกายเพชรวัชรทรัพย์นารธร
ม้าออกแล้วครับ
มาทดสอบในเที่ยวที่ห้าโดดซองสตาร์ทไปแล้วนะครับขณะนี้ทองเพิ่มพูนเป็นตัวนำตามด้วยรัตนควีนควีน เอาละครับที่ป้ายสี่ทองเพิ่มพูนเป็นตัวนำนะครับตามด้วยรัตนควีนควีนนะครับและคันที่แรดนะครับขณะนี้ทองเพิ่มพูนเป็นตัวนำนะครับตามด้วยรัตนควีนควีน นะครับด้านนอก คันที่แรดนะครับด้านในหญิงนุ่นโค้งป้ายสี่เลยโค้งป้ายสามขณะนี้นะครับ ขณะนี้นะครับทองเพิ่มพูนยังคงเป็นตัวนำอยู่นะครับด้านนอกแรงขึ้นมาแล้วคือพยักน้อยนั่นเองนะครับต้องขยับขี่กันหน่อยระมัดระวังด้วยโค้งป้ายสิบออกทางตรงขณะนี้ทองเพิ่มพูนเป็นตัวนำด้านนอกพยักน้อยนะครับด้านในรัตนควีนควีนด้านนอกมาอีกสองม้านะครับคือม้าแอนนาตลับทองขณะนี้ทองเพิ่มพูนเป็นตัวนำทองเพิ่มพูนเป็นตัวนำตามด้วยพยักน้อยด้านนอกตลับทองเริ่มแรงขึ้นมาขณะนี้ตลับทองเป็นตัวนำตลับทองเป็นตัวนำตามด้วยทองเพิ่มพูนพยักน้อยหญิงนุ่นเจนนี่ยังแอนนา